เดี๋ยวเราจะลองเอา เห็นไหม เนื้อเหลืองตัวเหลืองนะครับ เนื้อเหลืองตัวเหลืองเลยนะครับ อันนี้คือ ที่อยู่ในบ่อของพี่วุฒินะครับ เป็นเนื้อสีเหลือง เนื้อสีทอง อะไรอะ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องสองอนุฟาร์ม Channel แล้วครับ อันนี้เราจะพามา เก็บไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ มา ขโมยพี่วุฒิ <laughs> วันนี้เอาอุปกรณ์มาใส่มี กระดาษมาลอง ไปเก็บไข่ครับ ตามมาเลยครับมาตามมา นี่ครับ อันนี้พี่วุฒิไม่อยู่ครับ พี่วุฒิไปทำงาน เดี๋ยวเราจะลองเอา เห็นไหม
อย่ากัดฉันนะ
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เดี๋ยวเราจะลองไข่มันไปเพาะนะครับ ไปลองเลี้ยงดูเพราะว่าอร่อยนะครับ
ไอ้แห่ลงไปเอาได้ พุ่น แดงๆพุ่น
เอาแม่นเอาไว้อันนี้ครับ
อันไหนสั่น โอ้อันไหนก็ไปหาเอาว่าผู้หูน้ำดอก
นะ ตามมาตามมา
คือเห็นแต่หนูมันเอาไปกินเบิดอันโตหอยใหญ่ๆน่ะ
เดี๋ยวนึกมันเนี่ยเนี่ยเอ็ม
ว่าเห็นมันยามันรอหนูมันชอบไปกินฟางพุ่นเอาเต็มๆหอยอ่ะ ไอ้ที่น่ะใครมันน่ะเอาอีหยังมัน
พูดนะครับ
เอาลูกมันเตี๋ย
ลึกบ่น่ะ
ฮะ
ลึกบ่
เอากระยางยางมึงเอา
เอาลูกมันครับ
กระยางมึงตัวเอา
เหมือนจะลึกเลยอะ
มันลากมาไม่ได้เด้อ
ฮะลากได้ป่ะ อะไร
เอาไม่ลองมึงดู มันลากมาได้บ่เอาไม่ลองยางมึง เนี่ย
ฮะ
เอานั้นมันลูกป่าอย่างนั้นซื้อป่ามาปล่อยอีกเมื่อไหร่
หลายเจ โอ้ลืมถามสอบถามไอ้วุฒิว่าต้องลงน้ำหรือเปล่า
<laughs> แล้วเอาอีหยังมันที่น่ะ
ไม่ได้อะ
เอาอีหยังมัน
นี่เอาใครมันครับคุณนะ นั่นนะ
ก็พูดอ่ะอันมูนั้นมันแก่แล้วสิฟังพุ่นหรือจังไหน
มันเป็นหอยเชอรี่สีทองอย่างนี้ครับเนี่ย
เฮ้เออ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 
เนี่ย ไหมนี่ดูเนี่ยมาซูมดูเนี่ยหอยเชอรี่สีทองจะเป็นอย่างนี้
โอ้ย
อันนั้นไม่เป็นน้ำได้น่ะ
อ๋อ น้ำ นี่หอยเชอรี่สีทอง
มันจะกดไปซูมไปเลยเหรอ กดซูมไปนี่เหรอ
ไม่ใช่กดเป็นหนึ่ง แล้วก็ซูมไปด้วยซูมเห็นไหม เนี่ย สงสัยต้องได้ลงน้ำวะ <laughs> เห็นไหม ไม่เห็นซูมไม่ได้ใช่ไหม
อืม
นี่จะเป็น ตัวหอยเชอรี่สีทองนะครับนี่ เป็นสีเหลืองๆเนื้อเหลืองตัวเหลืองนะครับ เนื้อเหลืองตัวเหลืองเลยนะครับอันนี้คือ ที่อยู่ในบ่อของพี่วุฒินะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บไข่มันนะครับไข่มันจะนี่ เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นู่นครับอยู่นู่นอยู่มุมตรงนู้นตรงนู้น ในบ่อแกก็มีปลามีอะไร
ฝั่งนู้นโคตรเยอะอะ
นะครับ แกซื้อปลามาปล่อย แต่ฝั่งนู้นจะเป็นหอยเชอรี่ธรรมดานะครับฝั่งนี้ ในตะข่ายสีเขียวนี่จะเป็นเชอรี่สีทองอย่างที่บอกไปครับว่า นี่ครับหอยเชอรี่สีทอง มีเยอะครับอันนี้มันขึ้นมาข้างบน นี่ซู เดี๋ยวจะพาลงไปเก็บนะครับ เดี๋ยวคนถ่ายคลิปอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าผมต้องลงน้ำนะครับเมย์ก็พากไปก็ได้เมย์ก็บอก เดี๋ยวลงมาเก็บนู่นนะครับ ไม่ลึก ไอ้วุฒมันลึกกว่าจ้า โอ้ ยังไปได้อยู่ครับ อันนี้มันห้ามโดนน้ำมันจะฝ่อ ตรงไหนอ่ะเมื่อกี้มองมา
นั่นไง
มันจะออกมาเป็นสีทองแท้วะคือต้องมีสีอันนี้ผสมน้ำวะของไอ้วุฒิ ตัวง่ายๆทางนี้วะ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นไข่หอยเชอรี่สีทอง เวลา มัน ออกมาแล้วมันจะเนี่ยครับเป็นตัวเล็กๆ เพื่อนๆจะเห็นไหม จะเป็นสีเหลืองๆอะครับ เนี่ยกำลังออกเลย เนี่ย กำลังฟักเลย มันมืดนิดนึงอะมันย้อนแสงอะ แล้วยังไงเดี๋ยวรอไปดูตอน ที่ผมเอาไป พักไว้แล้วให้มันฟักนะครับ บนกระดาษจะเห็นได้ชัด โอเคครับ เดี๋ยวไปดูครับ นี่นะครับ ตัว ที่เราจะไปเพาะนี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เนื้อเหลือง เนื้อเหลืองแบบนี้นะครับเนี่ย ที่กำลังไต่อยู่เนี่ยเนื้อเหลืองๆนี่เอามาถ่าย ให้ดู นี่นะครับเนี่ยเนื้อเหลือง เป็นเนื้อสีเหลือง เนื้อสีทอง อะไรอะ เปลือกมันก็สีเหลืองสีทองเหมือนกันนะครับ เนี่ย มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค โอเคสำหรับวันนี้ก็ จะลาไปแค่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมพอแล้วก็เวลามันออกมาแล้ว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ ว่าเราจะพาไปทำอะไรกันต่อ อันนี้นะครับ หอยเชอรี่สีทอง แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามดูนะครับ ว่าผมไปเพาะแล้วมันจะออกหรือว่ามัน จะรอดหรือไม่รอด รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ